การล็อกอินเข้าสู่ MetaTrader โฟร์ นะครับ หรือ MT4 อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราก่อนนะครับ ล็อกอินเข้าสู่ระบบ ไปที่บัญชีเทรดของเราที่ต้องการล็อกอินนะครับ เลือกบัญชีเทรด ในที่นี้ผมเลือกเป็น เก้าสามสามหกเจ็ดเจ็ด นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้น Copy นะครับ คัดลอก Account Number ของเราเพื่อไปหารหัสผ่าน หากเพื่อนๆจำไม่ได้นะครับ กลับไปที่อีเมลของเรา จากนั้นไปที่ช่อง search หานะครับ พิมพ์ลงไปหรือวางลงไปที่เราคัดลอกมานะครับ กด search หาได้เลยนะครับ เมื่อเราพบแล้วนะครับ เราจะพบกับรหัสผ่านของเราในอีเมลนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กลับไปที่เว็บไซต์ของเราอีกครั้งหนึ่ง เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ใครใช้ Android คลิก Android ใครใช้ iOS คลิก iOS นะครับ ในที่นี้ผมใช้ iOS จากนั้นกดดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วกดเปิด ไปที่รูปเฟืองด้านขวาล่างนะครับ เลือกบัญชีใหม่ ลงชื่อเข้าใช้บัญชีที่มีอยู่แล้วนะครับ พิมพ์ค้นหาเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ เมื่อปรากฏขึ้นมามีให้เลือกสองเซิร์ฟเวอร์นะครับ บัญชี demo กับบัญชีไลฟ์นะครับ จากนั้นกดวางเป็นเลขบัญชีของเรานะครับ กลับไปเอารหัสผ่านของเราอีกครั้งหนึ่งที่อีเมลนะครับ กลับไปที่ MT4 ของเรา กดวางรหัสผ่านได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการล็อกอินเข้าสู่ระบบ MT4 ขอบคุณมากครับ